ก็สวัสดี FC อีกคลิปหนึ่งพี่น้องเอ้ย อีกคลิปหนึ่ง คลิปนี้ก็ได้ คลิปนี้เดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องไอ้มันสำปะหลังพี่น้อง พอดีว่ามี FC ท่านหนึ่งบอกว่าให้ช่วยพูดคุยเรื่องไอ้เกี่ยวกับไอ้มันสำปะหลังให้ฟังแหน่ เพิ่นว่า ว่ามันสิเป็นแนวใดในอนาคตเนาะ สำหรับไอ้ราคามันสำปะหลังในตอนนี้ก็กำลังพี่น้อง กำลังเป็นราคาเลยแหละ คือปกติแล้วนี่พี่น้อง ในช่วงเก็บเกี่ยวมันสำปะหลังก็โดยเฉพาะช่วงนี้แหละพี่น้อง ทุกๆปีนี่ ทุกๆปีเนี่ย ในช่วงไอ้เกี่ยวข้าวเสร็จเนี่ย พฤศจิกา ธันวา มกรา ช่วงนี้นะ ก็หลังจากที่เสร็จจากการเกี่ยวข้าวเนาะ ก็ทำมันต่อพี่น้อง สิขุดมัน สิปลูกมัน ก็คือช่วงนี้แหละพี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่ ทุกๆปีที่ผ่านมานี่พี่น้อง ไม่ว่าจะเป็นช่วงไหนก็ตามที่สินค้าทางการเกษตรที่มันออกสู่ตลาดเยอะๆนี่พี่น้อง มันจะส่งผลทำให้สินค้าเกษตรตัวนั้นๆเนี่ยตกต่ำ แต่ปีนี้ก็พี่น้องก็สังเกตเบิ่งว่า ไม่ว่าจะเป็นข้าว ไม่ว่าจะเป็นมันสำปะหลังซุมนี้นะ ที่เป็นพืชเศรษฐกิจที่ พืชเศรษฐกิจที่เขาเรียกว่าอะไรอะ กำลังออกสู่ตลาดเนี่ย แต่ปีนี้มันผิดปกติตรงที่ว่า ทำไมมันถึงราคามันขยับขึ้นเรื่อยๆพี่น้อง ขยับขึ้นเรื่อยๆ มันบ่มีแนวโน้มเลยว่าสิลดลง ข้าวก็มีแนวโน้มว่าสิขยับขึ้นอีก มันสำปะหลังก็มีแนวโน้มว่าจะขยับขึ้นอีก ส่วนอ้อยกับยางพารา เดี๋ยวเราสิไปพูดอีกคลิปต่อๆไปเนาะ คือนี่แหละพี่น้อง นี่แหละคือในปีเนี้ยมันผิดสังเกต มันผิดสังเกตไหมพี่น้อง คือก่อนหน้าเนี้ย ก่อนที่ช่วงเขาเรียกว่าช่วงอะไรนะ ช่วงกลางฝน กลางฝนต้นฝนน่ะ ปกติแล้วเนี่ย ช่วงกลางฝนต้นฝน ช่วงอะไรล่ะ พฤษภา มิถุนา กรกฎา สิงหาเนี่ย ปกติแล้วน่ะ ช่วงนั้นเนี่ย การขุดมัน การถอนมัน การเฮ็ดอิหยังมันก็ยากพี่น้อง มันยากไง มันยาก ปกติช่วงนั้นน่ะ มันสิเป็นราคา แต่ว่าปีนี้เนี่ย ช่วงนั้นน่ะ มันกลับลงราคาพี่น้อง ลงราคา ลงราคาก่อนพี่น้อง ลงราคาก่อนที่สิมีการยิงกัน จะมีการรบกัน เห็นบ่ ก็เนื่องด้วยอะไรล่ะ ก็เนื่องด้วยตอนนั้นน่ะพี่น้อง ก็เนื่องด้วยตอนนั้นเนี่ย มันมีสินค้าจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาพี่น้อง มีการนำเข้า ไม่ว่าจะเป็นมันสำปะหลังหรือว่าข้าวพวกเนี้ย มีการนำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้าน เพราะฉะนั้นน่ะมันจึงทำให้สินค้าก่อนหน้าเนี้ย ทั้งๆ ที่มันควรจะเป็นราคานะ แต่มันดันไม่เป็นราคา เพราะว่าอะไร เพราะว่ายังมีการนำเข้ามันสำปะหลังจากประเทศเพื่อนบ้านได้อยู่ แต่ว่าตอนนี้พี่น้อง แต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีการปิดด่านพี่น้อง ปิดด่านถาวรแล้ว โดยเฉพาะฝั่งเขมรเนี่ย ถามว่ามันฝั่งเขมรเนี่ยมีปริมาณที่เยอะไหม ถ้าบอกว่าเยอะมันก็เยอะนะพี่น้อง เพราะว่าสินค้าทางการเกษตรเนี่ยของประเทศไทยเนี่ย ประเทศเพื่อนบ้านของเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นลาว พม่า กัมพูชาเนี่ย คือประเทศเพื่อนบ้านรอบข้างเนี่ย คือเขาจะเอาข้าวไทย เขาสิเอาข้าวไทยตลอดพี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ย ปกติแล้วก่อนหน้าเนี้ยจะมีการนำเข้าจากสามประเทศนี้ใช่ไหม ลาว พม่า แล้วก็เขมร เพราะฉะนั้นตอนนี้ด่านเขมรมันปิดไปแล้ว ปิดไปแล้วเห็นบ่ ฉะนั้นมันก็เหลือแค่สอง พอมันเหลือแค่สองเนี่ย การนำเข้าหรือว่าสินค้าทางการเกษตรต่างๆ เนี่ย มันก็ลดลงพี่น้อง พอมันลดลงเป็นแนวใดบัดนี้ มันก็ทำให้อุปสงค์อุปทานเนี่ย มันไม่สมดุลกัน ก่อนหน้าเนี้ยคือมันเยอะไง แต่ตอนเนี้ยไม่ว่าจะเป็นข้าว ไม่ว่าจะเป็นมันเนี่ย มันลดลงไงพี่น้อง พอมันลดลงปั๊บเป็นแนวใดบัดนี้ พ่อค้าพี่น้อง พ่อค้า โดยส่วนมากแล้วเนี่ย เกษตรกรเราเนี่ยจะไม่ได้เป็นคน เขาเรียกว่า เกษตรกรเราน่ะคือสิผลิตอย่างเดียว คือเราไม่ใช่คนกลางนะพี่น้อง คนกลางในการส่งออกหรือว่านำเข้านี่ มันคือพ่อค้า มันคือนายทุนพี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่ ตอนเนี้ยคือปริมาณพืชผลทางการเกษตร โดยเฉพาะมันสำปะหลังตอนนี้นะ ก็มีการปิดด่านเนาะ มีการปิดด่าน เพราะฉะนั้นน่ะ การนำเข้ามันสำปะหลัง มันจึงเป็นไปได้ยากพี่น้อง เป็นไปได้ยาก ถามว่ามันยังมีการนำเข้าอยู่ไหม มันก็มีบ้างพี่น้อง แต่มันก็ลดน้อยถอยลงไปบ้าง เพราะฉะนั้นมันจึงทำให้พ่อค้าเนี่ยเกิดการแข่งแย่งพี่น้อง เกิดการแข่งแย่งซื้อ เกิดการแข่งแย่งซื้อมันสำปะหลัง พอเกิดการแข่งแย่ง มันก็ทำให้มันสำปะหลังเนี่ย เขาเรียกว่าขาดตลาด ไม่ใช่ว่าขาดตลาดหรอก เขาเรียกว่ามีความต้องการที่สูงขึ้น แต่ แต่มีการผลิตมันสำปะหลังที่น้อยลง หรือไม่ก็เท่าเดิม มันจึงทำให้เขาเรียกว่าความต้องการมันมากขึ้น แต่ว่ามันสำปะหลังมันมีส่งให้ไม่พอ หรือไม่ก็มีให้ได้ เขาเรียกว่ามีให้ได้ในเรื่องของการจำกัด มีให้ในจำกัด ว่าง่ายๆคือมันไม่ล้นเหมือนแต่ก่อนน่ะ สมัยก่อนนี่มันล้นเด้พี่น้อง มันล้น พอมันล้นแล้วนี่พ่อค้าก็เขาเรียกว่ากดราคา แต่ว่าตอนนี้นี่สินค้ามันล้น พูดผิด ตอนนี้นี่สินค้ามันขาดตลาดพี่น้อง ก็ไม่ใช่ว่าขาดตลาดเนาะ แต่ก็มีบ้าง มีบ้าง แต่เพียงแต่ว่ามันก็อาจจะไม่เยอะเท่าที่ควร เพราะฉะนั้นน่ะมันจึงทำให้พ่อค้าคนกลางนี่แหละ ก็ต้องมาอัพราคาขึ้น ต้องมาอัพราคาขึ้น เพราะฉะนั้นน่ะผมถึงบอกว่าการปิดด่านนี่แหละดีแล้วพี่น้อง ดีแล้ว ถามว่าการปิดด่านเนี่ยด้วยเหตุผลเหตุผลเดียวเนี่ย มันก็ไม่ใช่เหตุผลทั้งหมดหรอกพี่น้อง เพราะว่าราคาพืชผลทางการเกษตรเนี่ยมันก็ต้องมีหลายปัจจัยพี่น้อง มีหลายปัจจัย ตลาดก็มีความสำคัญคือกันพี่น้อง ตลาดก็มีความสำคัญเหมือนกัน ถามว่าถ้าสมมุติว่าของมันมีน้อย ของมันมีน้อยก็จริง แต่ว่าไม่มีคนซื้อเนี่ย มันก็บ่เป็นราคาคือเก่าเด้พี่น้อง แต่ทีเนี้ยก็เนื่องด้วยนโยบายเนาะของรัฐบาล ไอ้อะไรนะ ด็อกเตอร์อะไรนะ ศุภจีอะไรเนี่ย ที่กระทรวงพาณิชย์น่ะ เห็นบ่ คือเขาตอนนี้เขาก็หาตลาดไงพี่น้อง หาตลาดหาที่ระบาย พอหาตลาดหาที่ระบายได้เนี่ย โดยเฉพาะปีนี้ก็ประเทศอะไรนะ UAE เนาะ UAE ก็สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นั่นแหละ เขาก็สนใจพี่น้อง สนใจที่จะสั่งซื้อมันสำปะหลังไทย เห็นบ่ คือเพราะนั้นน่ะ พอมันมีตลาดพี่น้อง พอมันมีตลาดรองรับ พอมันมีตลาดรองรับปั๊บเนี่ย มันก็ทำให้พ่อค้าที่จะซื้อมันสำปะหลังไปเนี่ย เขาก็รู้ไง รู้ช่องทาง รู้ลู่ทางที่จะเอาซื้อมาแล้วขายไป เพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดการแข่งแย่งซื้อ มันทำให้ราคานี่พี่น้อง มันเฮ็ดให้ราคามันสำปะหลังตอนนี้มันก็เลยดีดราคาขึ้น สำคัญพี่น้อง แต่ถ้าสมมุติว่ามันมีตลาดขายก็จริงพี่น้อง มีตลาดขายก็จริง แต่ทีเนี้ยสินค้ามันล้นตลาด มันก็บ่เป็นราคาคือเก่าเด้พี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยคือการที่จะทำให้มันสำปะหลังมันเป็นราคาได้นะ หนึ่งเนี่ยมันจะต้องมีตลาดขายแหละพี่น้อง ต้องมีตลาดขายสำคัญอันดับหนึ่งเลย ไม่ใช่ซื้อมา ถึงมันจะมีปริมาณน้อยก็ตาม แต่ซื้อมาแล้วมันบ่มีหม่องขาย มันก็บ่เป็นราคาคือเก่าพี่น้อง แต่ทีเนี้ย ปีเนี้ย เขาเรียกว่ามัน ผลพลอยได้คูณสองพี่น้อง ปีนี้ผลพลอยได้คูณสอง ผลพลอยได้อันที่หนึ่งก็คือ ปิดด่านเขมร ปิดด่านเขมรเพื่อนบ้านเนี่ย มันก็เลยทำให้มันสำปะหลังอะมีจำนวนน้อย อันนี้เหตุผลที่หนึ่งนะ ที่ทำให้เป็นราคา อันที่สองทีเนี้ย พอมันสำปะหลังมีจำนวนน้อยอยู่แล้วในประเทศเนี่ย ดันมีตลาดที่จะรับซื้อเพิ่มอีกทีเนี้ย เห็นบ่ เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นอะไรที่เขาเรียกว่า โชคลาภ ลาภสองเด้ง สองเด้ง มีทั้งตลาดขาย แล้วก็บวกกับปริมาณมันสำปะหลังมีน้อยด้วย เห็นบ่ มันก็เลย <coughs> ทำให้ราคามันนี่ดีดขึ้น ดีดขึ้นแบบก้าวกระโดดอะพี่น้อง พี่น้องก็คิดเบิ่ง หลังจากเมื่อช่วงต้นปีน่ะ ชาวสวนมันสำปะหลังก็พากันบ่นพี่น้อง เพราะว่ามันลงมาจาก 3 บาทน่ะ มันลดลงแบบฮวบฮาบเหลืออยู่บาทกว่าๆ แม่นบ่ แต่ตอนนี้มันเริ่มขยับขึ้นพี่น้อง เริ่มขยับขึ้นแล้ว ตอนนี้อยู่แถวบ้านผมก็ 2 บาท 20 2 บาท 30 แล้วเด้ มันสำปะหลังเนี่ย คือถ้ามันสำปะหลังเนี่ย ถ้าพูดถึงว่าเรื่องต้นทุนเนี่ย ถ้ามันยืนพื้นอยู่ที่ 2 บาท ยืนพื้นอยู่ที่ 2 บาทนะ อย่าให้มันต่ำกว่า 2 บาทเนี่ย ผมคิดว่าเกษตรสวนมันสำปะหลังเนี่ย ผมว่ามันพออยู่ได้นะ มันพออยู่ได้เด้ แต่ถ้าราคามันสำปะหลังมันต่ำกว่า 2 บาทเนี่ย ผมว่ามันก็บ่ไหวพี่น้อง เพราะว่าหยัง มันต้นทุนแหละพี่น้อง คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันต้องดูต้นทุนเป็นหลักนะพี่น้อง เพราะว่าไหนจะปุ๋ยอีกอะเนาะ ไหนจะปุ๋ย ไหนจะไถอีกนะ ปัจจุบันนี้ก็รู้ๆ อยู่ สิไปปลูกทิ้งปลูกขว้าง คือจั่งสมัยก่อนมันบ่ได้เด้พี่น้อง สมัยก่อนเนี่ยปลูกไปเลยมันสำปะหลังนี่ บ่ต้องไปใส่ปุ๋ย บ่ต้องไปเสียหญ้า ปลูกถิ่มๆ ไปหัวมันก็ใหญ่ มันก็ได้กำไร แต่ปัจจุบันนี้น่ะแล้วโลดพี่น้อง <laughs> แล้วพร้อม เจ้าสิไปปลูกแบบธรรมชาติคือแต่เก่าน่ะมันไม่ได้พี่น้อง มันต้องมีการใส่ปุ๋ย ต้องมีการ เขาเรียกว่าเสียหญ้า ดายหญ้า เพราะว่าหยัง เพราะว่าปัจจุบันนี้ดินมันเสื่อมแล้วพี่น้อง ดินมันเสื่อม มันไม่ใช่ดินบุกเบิก ดินป่าใหม่เหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนน่ะ สมัยเป็นเด็กน้อยน่ะ โอ้ย กิโลกรัมละ 75 สตางค์พี่น้อง กิโลกรัมละ 75 สตางค์ กิโลกรัมละ 90 กิโลกรัมละบาท บาทหนึ่งนี่คือถือว่า ถือว่าเป็นราคาแล้วเด้พี่น้อง บาทหนึ่งถือว่าเป็นราคาแล้วเด้สมัยก่อนเนี่ย แต่ทำไมสมัยก่อนมันถึงพออยู่ได้ล่ะ ก็เพราะว่าเรื่องต้นทุนพี่น้อง สมัยก่อนต้นทุนมันน้อย ปลูกแบบไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยหยังพี่น้อง ปลูกถิ่มแล้วก็รอเลยบาดนี้ เสียหญ้าก็เทื่อสองเทื่อ แม่นบ่ แต่ว่าหัวมันมันใหญ่พี่น้อง มันบ่ได้ใส่ปุ๋ยหยังมากมายสมัยก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยพออยู่ได้พี่น้องสมัยก่อน แต่สมัยนี้นี่ โอ้ย สิไปเฮ็ดคือเก่ามันบ่ได้พี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องเพิ่มต้นทุนพี่น้อง มันต้องเพิ่มต้นทุน ไหนจะค่าไถ แม่นบ่ ค่ารำมัน ค่าปุ๋ยอีก โอ้ย เพราะฉะนั้นนี่ มันก็เลยต้องราคามันสำปะหลังมันก็เลยต้องสูงขึ้นหน่อย เพราะฉะนั้นนี่ คือใครที่จะปลูกมันสำปะหลังเนี่ย ก็ปีนี้ก็พอมีหวังพี่น้อง พอมีหวังนะ ผมว่านะ ถ้าไม่เปิดด่านก่อนนะ ถ้าไม่เปิดด่านไอ้เขมรก่อนน่ะ แต่ถ้า <laughs> เปิดด่านก่อนก็คือสิเรียบร้อยพี่น้อง คือสิเรียบร้อยแหละ ทั้งข้าวทั้งมันนะ ผมว่าคือสิตกต่ำคือเก่า ก็รอดูพี่น้อง รอดูว่ารัฐบาลชุดไหนที่เร่งอยากจะเปิดด่านอย่างเดียวเนี่ย พี่น้องก็สังเกตเบิ่งเอาพี่น้อง เพราะว่าการเปิดด่านหรือว่าปิดด่านเนี่ย มันผลประโยชน์ทั้งนั้นพี่น้อง ผลประโยชน์ทั้งนั้น คือถ้ามันไม่มีผลประโยชน์นะ เขาก็ แม่นบ่ล่ะ เขาก็บ่อยากเปิดดอกด่านน่ะ เห็นบ่ ฮุนเซน ฮุนเซนบอกว่าอะไรนะ อยากให้เปิดด่าน อยากให้เปิดด่าน เห็นบ่ เพราะว่าหยัง เพราะว่าผลประโยชน์มันมหาศาลพี่น้อง ผลประโยชน์มันมหาศาลเลย เรื่องด่าน เรื่องเสียภาษี หรือว่าตลาดมืดอิหยังซุมนี้นะ มันมีหัวคิว มันสำมะปีแหละพี่น้อง สุดท้ายมันก็คือผลประโยชน์ เพราะนั้นเนี่ย ผมก็รอดูเหมือนกันว่าจะมีใครหน้าไหนบ้างที่สิเร่งเปิดด่านเนี่ย โดยทั้งๆ ที่ตอนเนี้ยเกษตรกร ไม่ว่าจะเป็นชาวไร่ชาวนาเนี่ย ทั้งมันสำปะหลัง ทั้งไอ้ราคาข้าวตอนนี้มันราคามันดีอยู่แล้วเนี่ย ผมสิถ้าเบิ่งว่ามันจะมีใครหน้าไหนบ้างที่จะมาเรียกร้องให้เปิดด่านเนี่ย ทั้งๆ ที่ประชาชน คนรากหญ้านี่บ่ต้องเรียกร้อง ไม่อยากให้เปิดเลย บ่อยากให้เปิดเลย ผมก็เป็นคนสองจังหวัดพี่น้อง ผมก็เป็นทั้งคนมุกดาหาร เป็นทั้งคนบุรีรัมย์ ไปถามคนบุรีรัมย์ก็บ่มีไผอยากให้เปิดด่านพี่น้อง กับเขมรน่ะ เพราะอิหยัง เพราะเขมรมันไว้ใจไม่ได้พี่น้อง เขมรมันเนรคุณ พอคือคนเนรคุณเนี่ยเราต้องดัดสันดานพี่น้อง ต้องดัดสันดาน มันคุยบ่รู้เรื่องดอก คุยกับเขมรน่ะ คือคนคุยไม่รู้เรื่อง เราก็ต้องมีมาตรการพี่น้อง เพื่อที่จะกดดัน ไม่ใช่ว่าคุยไม่รู้เรื่องก็อยากแต่จะคุยอยู่นั่นแหละ คุยไปก็คุยไม่รู้เรื่อง ก็เหมือนคุยกับไอ้ตอไม้น่ะ คุยกับตอไม้รู้เรื่องบ่ <laughs> คุยบ่รู้เรื่อง แม่นบ่ล่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในเมื่อมันคุยไม่รู้เรื่องเนี่ย เราก็ไม่ต้องคุยพี่น้อง ก็ปล่อยมัน ไม่ต้องไปคบค้าสมาคมมัน คนประเภทเนี้ยเนี่ย คือจะต้องให้มันน่ะคลานเข้ามาหาเราเอง เฮาอย่าไปดิ้นรน อย่าไปง้อมันพี่น้องเอ้ย คนแบบเนี้ย วิธีการหลักการน่ะ เราจะไปใช้แบบสุภาพบุรุษ หรือว่าสันติวิธีอิหยังน่ะ บางทีมันก็คือเขาเรียกว่า คือความดี ความดีน่ะ มันใช้ได้เฉพาะกับบางคนเด้พี่น้อง ความดีมันใช้ไม่ได้กับโจรเด้พี่น้อง แม่นบ่ล่ะ คือกันน่ะ เหมือนกันกับเรา เขาเรียกว่า เฮาเอาเงิน เราเอาเงินให้ขอทาน เฮาเอาเงินให้โจร เฮาเอาปืนให้โจรเนี่ย เหมือนเราเอาปืนให้โจรน่ะ มีแต่โจรนี่แหละจะมายิงเรา แต่ถ้าเราเอาปืนให้ทหารเนี่ย ทหารเขาก็ไปรักษาดินแดนแม่นบ่ล่ะ เพราะฉะนั้นน่ะ การทำความดีก็ต้องดูว่าทำกับใคร ทำแล้วเขาเห็นคุณค่าของเราไหม ถ้าทำแล้วเขาไม่เห็นคุณค่ากับเรา มันก็บ่มีประโยชน์เด้พี่น้อง อ่ะ เล่าสู่กันฟังพี่น้อง คลิปนี้ก็ยาวแล้ว 17 นาทีแล้วเนาะ ยิ่งพูดยิ่งไหล อ่ะ โอเค ส่ำนี้ล่ะ